สวัสดีค่ะเสียม่านาโวแคมเชปาดิเสียม่าတို့ဒီနေ့ပေါ့နော် Thai native speaker တွေပြောတဲ့လိုမျိုးပြောကြည့်ရအောင်เนาะဟုတ်ပြီပထမအောင်အဆုံးတစ်လုံးကဘာလုပ်နေတလေทําอะไรอยู่ทําอะไรอยู่ทําแล้วเดอะไรบาเลอยู่นี่เดทําอะไรอยู่บาโลนี่เดล่ะนอกตกบาโลไม่ตွားล่ะเลทําไมถึงไม่ไปทําไมถึงไม่ไปทําไมบาเพลูถึงอาทิตย์ไหนอော เจ้าไม่ไปมาตัวดาเล่เป่าไงเดชทำไมถึงไม่ไปป้าเจ้าป้ารู้มาตัวดาเล่คณะนีบา่าองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคณะลีบา่าต้อ่างลีบา่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแปบ๊บสุดา,าสเกล้งะอสงตมาปัสกาลีไปเไหนเซลมาอัเลี้ยวสุสุลีเนี่ยเบียวบา้านนาะแป๊บหนึ่งแป๊บนไหนหละว่าไงว่าไง s o m e t h ซัมดิงไลเดดอะลูบาเวลีอะไรแบบเนี้อยอะไรแบบเนี้ยเราต้มยุบโยโลยาระอะไรอย่างเนี้ยอะไรอย่างเนี้ยเชชเชนเรา,อ,รายอย่างนี้เชเชนปีเด็ดทำปุ๊บเสร็จปั๊บทำปุ๊บเสร็จปั๊บปุ๊บแนบปั๊บมาส่งตามภาษาไปเบียวเสิร์แมสตาเลียวซูซูเลยเนี่ยเสิร์แมเนาะทำปุ๊บเสร็จปั๊บน่ารักว่าจะรอเชเชนเรายอย่างนี้เชเชนใหญ่เลยทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บ ได้ปับ๊บมาซื้อบาบุยาบาดีพอได้พอได้อัตรเวกวัดตีเบพอดีพอดีอดโอเคเอารณงเดชจูชิแหมลลงมยัเลนบาดีน่าว,วีดีโอมาเปียสงใจหมขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ